สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมช่อง OneDoo Studio วันนี้ผมมีหนังมาสปอยและหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Jennifer Body เมื่อสาวสุดเซ็กซี่หลอกผู้ชายมากินตับ ใครมาติดกับเท่ากับตาย เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปฟังผมสปอยกันได้เลย ก่อนรับฟังคลิปนี้ผมขอ 30 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เริ่มเรื่องมานิดดี้นางเอกของเรื่องนี้ เธอถูกจับมายังคุกแห่งหนึ่ง ซึ่งเธอในตอนนี้ก็ไม่เป็นตัวของตัวเองเหมือนกับเมื่อก่อน เธอมีอารมณ์ที่ดุร้ายมากๆ วันนั้นเองผู้คุมได้เดินมาคุยกับเธอ แต่นางเอกก็ได้จัดการทีผู้คุมคนนั้น แบบไม่พูดพร่ำทำเพลง ผู้หญิงที่ตัวเล็กนิดเดียว แต่กลับมีแรงมากกว่าผู้ชายถึง10 เท่า จากนั้นเธอก็ถูกจับไปขังเดี่ยว แล้วหนังก็เล่าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 2 เดือนก่อนหน้านี้ ก่อนที่นางเอกจะมาติดคุกณเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งที่มีน้ำตกแปลกๆ ซึ่งมันเป็นหลุมน้ำวนขนาดเล็กที่นักวิทยาศาสตร์หลายคนยังหาคำตอบกับน้ำตกแห่งนี้ไม่ได้ ภาพได้ตัดมาที่นางเอก เธอเป็นสาวที่ดูเรียบร้อยมาก หรือเรียกง่ายๆว่าสาวเนิร์ด เธอมีเพื่อนสนิทอยู่คนเดียว นั่นก็คือเจนนิเฟอร์ เจนเป็นสาวที่อยู่คนละขั้วกับนางเอก เธอเป็นสาวสุดแซ่บ เซ็กซี่ ขี้เล่น บางเวลาก็เล่นขี้ กูว่าไม่ใช่ละ ในวันนั้นเอง เจนได้มาชวนนางเอกไปที่บาร์แห่งหนึ่ง ซึ่งวันนี้จะมีนักร้องวงร็อกมาเล่นดนตรีที่นั่น เจนได้บอกนางเอกไปว่า เธออยากจะเสียตัวให้กับนักร้องนำ แล้วก็ชวนนางเอกให้ไปเป็นเพื่อน แต่นางเอกก็ปฏิเสธ เพราะว่าเธอมีนัดกับแฟนหนุ่มที่ชื่อว่าชิป เจนพยายามตื้อนางเอกให้ไปด้วยกันกับเธอ จนนางเอกต้องยอมไปด้วย โดยเจนได้บอกให้นางเอกแต่งตัวให้แซ่บที่สุด ในคืนนั้น นางเอกได้หาชุดใส่แบบว่าให้ดูเซ็กซี่ที่สุด โดยมีแฟนหนุ่มที่ชื่อว่าชิปนั่งดูอยู่ข้างๆ ชิปได้ถามนางเอกไปว่าทำไมเธอต้องฟังเจนตลอดไม่ลองปฏิเสธดูบ้าง นางเอกก็บอกไปว่าเธอเป็นเพื่อนกันมาด้วยกันตั้งแต่เด็กจนโต จะให้ปฏิเสธเพื่อนที่สนิทขนาดนี้ได้ยังไง ไม่นานเจนก็ได้มารับนางเอก ทั้งคู่ได้ตรงไปที่บาร์ทันที พอมาถึงหนุ่มในร้านก็พากันแซวเจนกันเกือบทุกคน แต่เจนก็ไม่ได้สนใจ เพราะในคืนนี้เป้าหมายที่เธออยากจะได้ นั่นก็คือนักร้องนำ ไม่นานพวกเธอทั้งคู่ก็ได้มาพบเจอกับหนุ่มๆเหล่าวงล็อก เจนไม่รอช้าตรงเข้าไปทักทายนักร้องนำทันที โดยเธอบอกว่าเธออยากจะเลี้ยงเหล้านักร้องนำสักหน่อย ไอ้นักร้องนำก็บอกโอเค เจนเธอได้เดินแยกตัวออกไปซื้อเหล้าทันที นางเอกที่รอเจนอยู่ เธอก็ได้ยินที่พวกนักดนตรีคุยกันว่า สาวคนนั้นคงน่าจะยัง virgin อยู่ ไม่น่าจะเคยผ่านชายใดมาแน่ๆ พอนางเอกที่ได้ยินแบบนั้นด้วยความไม่พอใจก็ตรงเข้าไปต่อว่านักดนตรีทันที เธอบอกว่าคนที่พวกนายกำลังพูดถึงอยู่นั่นคือเพื่อนของฉัน ใช่ เธอยัง virgin อยู่ แต่ก็ควรจะให้เกียรติผู้หญิงมั่ง แล้วนางเอกก็เดินไปบอกเจน เรื่องที่นักร้องนักดนตรีคุยกัน เจนพอได้รู้ก็พูดกับนางเอกไปว่า จะบ้าเหรอ ขนาดประตูหลัง ฉันยังเสียให้กับหนุ่มคนนั้นที่นั่งอยู่ด้านหลังทางนู้นไปแล้ว ไม่นานก็ถึงเวลานักดนตรีขึ้นแสดง นางเอกและเจนได้เดินมาดูอยู่หน้าเวทีแบบใกล้ชิด เจนได้ส่งสายตาอ่อยนักร้องนำอย่างหนัก อยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ในร้าน ทุกคนต่างก็วิ่งหนีกันหมด บางคนก็ล้มลุกคลุกคลาน บางคนก็ติดอยู่ในร้าน บางคนก็โดนไฟคลอกตัว นางเอกได้พาเจนหนีออกมาได้อย่างหวุดหวิด ในตอนนั้นเอง นักร้องหนุ่มก็เดินเข้ามาชวนเจนขึ้นไปบนรถ พร้อมบอกว่าเดี๋ยวพี่จะปลอบใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนี้ให้ แล้วเจนก็เดินไปขึ้นรถ และทิ้งนางเอกให้กลับบ้านคนเดียว ก่อนจะจากไป นักร้องหนุ่มก็ยิ้มกระชากใจให้กับนางเอก พอนางเอกกลับมาบ้าน เธอก็โทรหาชิปทันที และเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ชิปฟัง เธอได้บอกให้ชิปช่วยออกไปตามหาเจนหน่อย ซึ่งนางเอกก็เป็นห่วงเจนมากๆ แต่ชิปก็บอกไปว่ามันเป็นเรื่องปกติของเจน ที่เธอมักจะไปกับหนุ่มๆ ระหว่างคุยกัน นางเอกเธอก็ได้ยินเสียงคนกดกริ่งหน้าบ้าน เธอเลยเดินออกไปดู แต่ก็ไม่เจอใคร นางเอกคิดว่าตัวเองคงคิดมากไปเอง เธอจึงเข้ามาในบ้าน อยู่ๆ เจนก็โผล่มาด้านหลังของเธอ นางเอกเธอตกใจมากๆ ที่เพื่อนของเธอ สภาพเต็มไปด้วยร่องรอยต่างๆ เต็มตัวไปหมด เจนได้อ้วกใส่นางเอก ซึ่งก็มีแต่เลือดที่มันข้นจนเป็นสีดำที่น่ากลัว เจนพยายามกัดคอนางเอก แต่เธอก็ทำไม่ลง เพราะเจนยังคงเห็นนางเอกเป็นเพื่อนสนิทอยู่ แล้วเจนก็หนีไป เช้าวันต่อมาที่โรงเรียน นางเอกก็ได้มาเจอเจนอีกครั้ง แต่เจนกลับเป็นคนสภาพปกติด้วยความเป็นห่วง นางเอกก็ถามเจนไปว่าเธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม เจนก็บอกไปว่าเขาสบายดี นางเอกก็ยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่ แล้วบอกไปว่าดูนิ้วฉันนี่สิ เต็มไปด้วยเลือดที่เธออ้วกไว้ ฉันเช็ดเลือดนั้นทั้งคืน เจนก็ตอบกลับไปว่าเธอคงจะหลอนไปเองมากกว่าไม่นานคุณครูท่านหนึ่งก็เดินเข้ามาบอกนักเรียนว่าจากเหตุการณ์เมื่อคืน นักเรียนของเราเสียชีวิตไปถึง 8 คน ทุกคนก็ต่างกันพาเสียใจกันหมด มีแค่เจนเท่านั้นที่ยังร่าเริงไม่รู้สึกอะไร เย็นวันนั้นนักเรียนหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่าโจได้ยินเสียใจที่เพื่อนสนิทเขาจากไป เจนได้เข้ามาคุยกับโจพร้อมแสดงความเสียใจ หลังจากนั้นเจนก็ชวนโจไปทำกิจกรรมบนเตียงกับเธอ และชวนโจไปกินตับย้อมใจกันในป่า เจนไม่รอช้าจับมือโจเข้าไปในป่าทันที พอเดินเข้ามาได้สักพัก เจนเริ่มลุกใส่โจทันที พร้อมที่จะบรรเลงเพลงรักจนทำให้โจรู้สึกลืมเรื่องที่เกิดขึ้น ฟินกันเลยทีเดียวเชียว โดยเขาไม่รู้ตัวเลยว่าเขาได้ติดกับเป็นที่เรียบร้อย เจนได้ผลักโจติดกับต้นไม้ก่อนที่จะพุ่งเข้าไปกระซวกโจ โจได้ไปเฝ้ารากมะม่วงเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นเจนก็ลงไปล้างเนื้อล้างตัวในทะเลสาบ และได้เดินจากไปแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในคืนวันนั้นเจนโทรไปหานางเอกบอกไปว่าฉันรู้สึกเปล่งปลั่งซะเหลือเกิน สดชื่นสุดๆ ในเวลาเดียวกันนั่นเอง ชิปก็ได้โทรซ้อนสายไปหานางเอกและบอกไปว่าให้นางเอกมาหาเขาหน่อย นางเอกได้มาหาชิป ชิปได้บอกกับเธอว่าโจเพื่อนของพวกเราถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมเมื่อเย็นนี้ที่ป่าหลังโรงเรียน หลายวันต่อมานางเอกก็รู้สึกแปลกใจเมื่อเห็นเจน นางเอกถามเจนไปว่าทำไมวันนี้เธอดูโทรมๆจัง เป็นอะไรหรือเปล่า เจนก็บอกไปว่าเธอสบายดี เย็นวันนั้นตอนเลิกเรียน คอรินได้เดินเข้ามาทักทายเจน แล้วพูดทำนองว่าจะขอให้เจนไปเดทด้วยกับเธอ แต่เขาก็กล้าๆกลัวๆที่จะชวนเจน เจนจึงบอกว่าถ้าจะมาขอเดทก็ให้กล้าพูดตรงๆหน่อย งั้นคืนนี้เจอกัน เดี๋ยวเธอจะส่งที่อยู่ไปให้ ทางด้านนางเอก ชิปก็ได้มาชวนเธอให้ไปที่บ้านเช่นเดียวกัน เพื่อจัดการการกระชับมิตรเรื่องบนเตียงสักหน่อย ในคืนนั้นเอง พอนางเอกได้อยู่2ต่อ2กับชิป ทั้งคู่ไม่รอช้าเริ่มบรรเลงเพลงรักกันทันที ทางด้านของคอริน เขาก็ได้เดินทางไปหาเจน ตามที่อยู่ที่เจนส่งมาให้ ซึ่งนั่นมันก็เหมือนกับหมู่บ้านร้าง พอเข้ามาในบ้าน เขาก็รู้สึกแปลกๆ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร อยู่ๆเจนก็โผล่มาจากด้านหลังเหมือนเดิม เจนไม่รอช้า เริ่มลุกใส่คอลินแบบเต็มกำลัง ก่อนที่เจนจะเผยถึงความน่ากลัวของเธอ และจัดการกัดกินร่างของคอริน จนเขาไปนอนเฝ้ารากมะม่วงอีกคน ทางด้านของนางเอกที่กำลังมีความสุขอยู่บนเตียง เธอก็สัมผัสได้ถึงเรื่องร้ายๆที่เจนกำลังก่อเรื่องอยู่ณตอนนี้ ก่อนที่เธอจะรีบกลับบ้าน ระหว่างทางนางเอกก็เจอเข้ากับเจนที่กระโดดใส่หน้ารถ ทำให้นางเอกยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่ แล้วซิ่งรถหนีกลับบ้านทันที พอมาถึงบ้านนางเอกก็เรียกหาแม่ แต่แม่ของเขาก็ไม่อยู่เพราะแม่ของเธอทำงานอยู่กะกลางคืน นางเอกจึงเข้ามาสงบสติอารมณ์ในห้อง ก่อนที่เขาจะพบว่าเจนได้มานอนอยู่ข้างๆเธอ นางเอกเริ่มกลัวเจนมากขึ้น จนเจนได้บอกความจริงกับนางเอกไปว่าในคืนวันนั้นที่เกิดเหตุไฟไหม้ กลุ่มนักดนตรีวงร็อกได้พาเธอเข้าไปในป่าลึกเพื่อจะทำอะไรบางอย่าง เจน เธอพยายามหนีแล้ว แต่ด้วยตัวผู้หญิงคนเดียวก็สู้แรงชายหนุ่มไม่ไหว เจนถูกนำตัวไปที่น้ำตกประหลาด เธอถูกมัดมือมัดเท้า ไอ้นักร้องนำได้บอกเจนไปว่าที่เขาจับตัวเจนมาก็เพราะเขาจะสังเวยเจนให้กับซาตาน เพื่อแลกเปลี่ยนให้วงของตัวเองดังเป็นพลุแตก ก่อนที่เขาจะท่องพิธีกรรมบางอย่างและใช้มีดสั้นแทงเจนแบบไม่ยั้งทำให้เจนหมดลมหายใจไปในที่สุด แล้วเขาก็ทิ้งมีดลงไปในน้ำตกแห่งนั้น อยู่ๆเจนก็รู้สึกตัวอีกที ก็อยู่หน้าบ้านของนางเอกแล้ว เจนอยากจะกินนางเอกมากๆ แต่ก็ทำไม่ลงก่อนที่จะหนีไป ระหว่างทางเจนได้ไปเจอนักเรียนแลกเปลี่ยนที่กำลังจะกลับบ้าน เจนได้พาชายคนนั้นเข้าไปในป่าและจัดการกินเขาไปในที่สุด และนำร่างของชายคนนั้นไปทิ้งในบาร์ที่เกิดเหตุไฟไหม้ ในทุกๆครั้งที่เจนได้กินมนุษย์ เขาจะมีพลังเพิ่มขึ้น เนื้อตัวเปล่งปลั่ง และเจนก็ได้โชว์นางเอกด้วยการกรีดแขนตัวเอง จากที่เป็นแผลภายในพริบตาเดียว แผลนั้นก็ได้หายไป วันต่อมานางเอกพยายามไปหาข้อมูลเกี่ยวกับลัทธิซาตาน จนเธอได้พบว่าสิ่งที่เจนพูดนั้นมันคือความจริง แต่ถ้าไม่ใช่สาวที่ยัง virgin อยู่ ซาตานก็จะไปสิงร่างกับสาวที่เอามาสังเวยแทน และบังคับให้สาวที่ถูกสิงร่างดื่มกินเลือดของมนุษย์ เพื่อทำให้ร่างที่สิงยังมีชีวิตอยู่รอด ทางเดียวที่จะจัดการร่างนั้นได้ จะต้องใช้มีดแทงเข้าตัดขั้วหัวใจ เพื่อปลิดชีพร่างกายนั้น พอนางเอกรู้เช่นนั้น เธอก็ได้มาบอกชิป แต่ชิปก็ไม่เชื่อในสิ่งที่นางเอกพูด เขาได้ถามนางเอกไปว่าสนใจไปหาจิตแพทย์ด้วยกันไหม ทำให้นางเอกรู้สึกไม่พอใจ ก่อนที่ชิปจะบอกไปอีกว่างั้นคืนนี้ก็แต่งตัวมาสวยๆมางานเต้นรำของโรงเรียนด้วยกันดีกว่า แล้วชิปก็เดินจากไป ในคืนนั้นเอง นางเอกแต่งตัวมาสุดสวย เพื่อมารอพบกับชิป ทางด้านของชิปก็กำลังเดินเท้ามาในโรงเรียน แต่ก็ดันมาเจอเจนเข้า เจนพยายามเข้าไปหลอกล่อชิป ใส่ร้ายนางเอกต่างๆนานา ว่านางเอกจริงๆแล้วเธอแอบมีกิ๊ก แถมยังเสียตัวให้กับชายหนุ่มคนอื่นมาก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะเสียตัวให้ชิปเสียอีก เจนได้ชวนให้ชิปจูบเธอ และชวนเขาให้ไปกินตับในที่ที่ลับตาคนหน่อย ทางด้านนางเอกก็เริ่มสังหรณ์ใจไม่ดี ที่ชิปไม่ได้เข้ามาในงาน และรวมถึงตัวของเจนด้วย นางเอกได้ตามหาชิปไปทั่ว จนได้มาเจอสถานที่รกร้างแห่งหนึ่ง พอนางเอกเธอเข้ามาก็ไม่ทันเสียแล้ว ชิปแฟนหนุ่มของเธอได้ถูกเจนกัดคอไปที่เรียบร้อย นางเอกไม่รอช้ากระโดดลงไปหาชิป และได้พาตัวชิปขึ้นมาจากในน้ำ นางเอกได้ต่อว่าเจน บอกไปว่าผู้ชายในเมืองนี้มีตั้งเยอะแยะ ทำไมจะต้องมากินแฟนของเธอด้วย เจนได้บอกไปว่าผู้หญิงฉันก็กินได้ แล้วก็พุ่งเข้าใส่นางเอกทันที แต่ชิปได้ใช้เหล็กยาวแทงเจนไป ทำให้เจนหนีออกไปจากที่นั่น ทิ้งนางเอกกับชิปที่กำลังจะหมดลมหายใจ ชิปได้ขอโทษนางเอกที่ไม่ยอมฟังนางเอกแต่แรก ชิปเขาก็ได้เสียชีวิตไปในที่สุด นางเอกเธอรู้สึกแค้นใจเจนมากๆ จึงบุกเข้าไปยังห้องนอนของเจน พยายามใช้มีดแทงเจนให้ตายเพื่อแก้แค้น ทั้งคู่ยื้อแย่งมีดกันสักพักเจนได้กัดนางเอกไปหนึ่งที นางเอกใช้แรงเฮือกสุดท้ายแทงเจนตรงหัวใจ ทำให้เจนสิ้นใจไปในที่สุดแล้วแม่ของเจนก็เปิดประตูเข้ามาเห็นนางเอกเธอก็สลบไปและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดนั้นทำให้นางเอกต้องเข้ามาอยู่ในคุกแห่งนี้แล้วแผลที่ถูกเจนกัดก็ทำให้นางเอกได้รับพลังของซาตานมาบางส่วนแล้วนางเอกก็ใช้พลังนั้นแหกคุกออกมานางเอกกลับเข้าไปในป่าจนได้ไปเจอมีดที่ไอ้นักร้องนำมันใช้แทงเจนนางเอกจึงเก็บมีดเล่มนั้นมาตัดภาพไปที่พวกนักร้องตอนนี้พวกมันก็ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขเพราะตั้งแต่บูชาซาตานไปพวกเขาก็ดังกันแบบพลุแตกในตอนจบนางเอกก็ได้แก้แค้นให้เจนเธอจัดการฆ่าทุกคนที่เกี่ยวข้องในคืนนั้นจนหมดแล้วหนังก็ได้จบลงไปก็จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่อง Jennifer Body ทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับถ้าผิดพลาดอะไรไปผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนจบหากทุกๆคนชอบคลิปที่ผมสปอยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ